แล้วก็เนี่ยวินิจฉัยหรือบรรดาอุลามะการกิยาสอะไรเหล่านี้ เขาก็เลยถามว่าแล้วกิยาสเนี่ยใช้เป็นหลักฐานไม่ได้หรือไม่ใช้ไม่ได้หรือ
กิยาสเหรอ
ครับ
คือเราต้องเข้าใจอย่างนี้มันต้องอธิบาย
ของคำว่ากิยาส
บอก นั่นแหละผมถึงบอกว่าผมตอบคำถามอะไรสั้นๆมันไม่ค่อยจะเป็นซะด้วย คือคนบ้านเราเนี่ยเวลาเรียนใช่ไหมเราก็บอกว่าที่มาของฮุกกลมมันมาอยู่4อย่างด้วยกัน1กุรอานหะดีษ2เอา1กุรอาน2หะดีษ3อิจมะ4กิยาส
ครับ
เราก็ว่าอย่างนั้นใช่ไหม แต่ว่า พอมาในระยะ หลังๆเนี่ย คนบ้านเรากลับได้ยิน ว่าในกลุ่มซุนนะห์เนี่ยสอนว่าต้องกุรอานหะดีษกุรอานหะดีษกุรอานหะดีษอิจมะกับกิยาสหายมันหายไปไหนอ่ะเพราะเมื่อก่อนคนบ้านเราได้ยินว่า 1 กุรอาน2หะดีษ3 อิจมะ4กิยาส
กุรอาน ครับ ครับ
แต่เพราะว่าพอเรียนกันไปเรียนกันมาอิจมะกับกิยาสหายมันหายไปได้ยังไงก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้หายไปไหนหรอก เพราะว่า ใน4อย่างเนี่ย กุรอานและหะดีษเนี่ยคือวะฮีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
ที่ใช้เป็น
หลักฐาน
หลักในการตราบัญญัติทั้งกุรอานและก็
หะดีษ
หะดีษของท่านนบีที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าตะรักตุฟีกุมอัมไรนิมาอินตะมัสซักตุมบิฮิมาลันตะดิลลูบะดีอาบาดาฉันทิ้งไว้ให้พวกเจ้าสองอย่างด้วยกันถ้าพวกเจ้ายึดในสองอย่างนี้ไว้หลังจากที่ฉันไม่อยู่เนี่ยนะ
ครับ
พวกเจ้าจะไม่หลงทางเป็นอันขาดกิตาบัลลอฮิวะซุนนะตีก็คือกุรอานและก็คือซุนนะห์คือหะดีษ ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะงั้นกุรอานและหะดีษเนี่ยมันไม่มีข้อสงสัยแล้วเพราะว่าเราถือว่าเป็นวะฮีจากอัลลอฮ์นะ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทั้งคู่เลย
ทั้งคู่เลยกุรอานคือวะฮีกุบรอวะฮีใหญ่หะดีษก็คือวะฮีอีกส่วนหนึ่งเรียกวะฮีซุกรอวะฮีเล็กทั้งกุรอานและหะดีษเนี่ยก็เป็นวะฮีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่วนอิจมะล่ะ
ครับ ครับ ครับ
ส่วนอิจมะไม่ใช่หลักฐานโดยตรง
ครับ
แต่มันคือ การอิสติมบาตการเอาฮุกกลมจากกุรอานและหะดีษ
ครับ
มันคือวิธีการในการเอาฮุกกลมจากกุรอานและหะดีษ อย่างเช่น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอะไร วะยัตตะบิฆอยรซะบีลิลมุมินีน นุวัลลีมาตะวัลลา ไปเอา แล้วไปเอาไปยึดวะยัตตะบิแล้วไปตามแนวทางอื่นๆที่ไม่ใช่แนวทางของบรรดาผู้ศรัทธา
ครับ
นี่เขาเอามาเป็นหลักฐานในเรื่องของ อิจมะ
อืม
อิจมะคือการลงมติเอกฉันท์ของบรรดาปวงปราชญ์ถามว่าเขาอิจมะกันในเรื่องอะไรเขาอิจมะกันเป็นไปตามตัวบทหลักฐานจากกุรอานและหะดีษ
ครับ
เหมือนอย่างกับบอกว่าละหมาดวันหนึ่งก็คือ1-5 เวลาเนี่ยอิจมะไหม
เป็นอิจมะ
เป็นอิจมะถามเขาอิจมะจากอะไรล่ะก็อิจมะจากตัวบทหลักฐานที่ได้จากกุรอานและหะดีษเพราะงั้น
ครับ
อิจมะมันก็เป็นวิธีการในการที่จะมาเอาฮุกกลมจากกุรอานและหะดีษนี่แหละมันไม่ได้ออกนอกกรอบ
ครับ
ของกุรอานแล้วก็หะดีษ
หะดีษ
ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ครับ
ส่วนคำว่ากิยาส
อืม
ที่
เราจะแปลให้ความหมายว่า
เรามาแปลว่าอนุมาน
ครับคือ
นี่แปลเป็นไทยแล้วอนุมาน
อ่า ต้องไทยแปลไทยอีกอาจารย์
แล้วมันก็ไม่รู้เรื่องอ่ะ
อ่า
มันเป็นศัพท์เฉพาะศัพท์เทคนิคของเขานะ
ครับ
อนุมานมันหมายถึงการเปรียบเทียบ
อืม
คือเอาเรื่องหนึ่งไปเปรียบกับอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
และมันมีกฎเกณฑ์ของมัน ว่าอะไรเปรียบได้อะไรเปรียบไม่ได้
ครับ
อะไรเปรียบถูกอะไรเปรียบผิดไม่ได้หมายความว่าใครจะเอาอะไรไปเปรียบก็ได้ทั้งหมดทุกเรื่องทุกอย่างไม่ใช่
เปรียบได้ทุกเรื่อง ครับ
ไม่ได้ใช้กิยาสกันอย่างพร่ำเพรื่อ
อืม
คือการเอาเรื่องที่ไม่มีตัวบทเอาไปเปรียบกับเรื่องที่มีตัวบท
อืม
เรื่องที่ไม่มีตัวบท
ครับ
เอาไปเปรียบกับเรื่องที่มีตัวบทเพื่อที่จะให้ได้ฮุกกลมเดียวกันเช่นไอ้เรื่องที่มีตัวบทมันบอกมันยืนยันว่าฮารามไอ้เอาเรื่องนี้ไปเปรียบฮุกกลมมันก็คือฮารามเหมือนกัน
อืมครับ
แต่นี้มันมีกฎเกณฑ์ว่าไอ้เรื่องที่จะเอาไปเปรียบนะจะต้องเป็นเรื่องที่ไม่มีตัวบท
ครับ
คือถ้าเรื่องที่มันมีตัวบทของมันอยู่แล้วเนี่ยเอาไปเปรียบเนี่ยไม่ซ้อไปเปรียบมาไปเปรียบไปได้ฮุกกลมใหม่ที่แตกต่างออกไปก็ไม่ใช่
อืม เพราะว่าเรื่องตัวบทเนี่ยปัญหานี้ที่เราจะไปวินิจฉัยเนี่ยถ้ามันไม่มี เราถึงจะมาเปรียบเทียบกันว่าจะใช้ด้วยกันได้ไหมแต่ของถ้ามันมีหลักฐานอยู่แล้วจะไปเสียเวลา
ครับ
ไปหาฮูกลมมันเพื่ออะไร
ไม่ซ้อเนี่ย
อืม
เพราะงั้นมันมีหลักยืนพื้นของมันก็คือลากิยาสมาอันนัส
ครับ
ไม่ถือเป็นการกิยาสในเรื่องที่มันมีตัวบทยืนยันอยู่แล้ว
อืม
ที่จะมาเอามาเปรียบ ใช่ไหม
ครับ
จะเอามาเปรียบไม่ได้และไอ้เรื่องที่จะเอาไปเปรียบกับเรื่องที่ถูกเปรียบเนี่ยมันจะต้องเป็นเรื่องที่อยู่ ในลักษณะในบริบทใน วิธีการเดียวกัน
ครับ
คือถ้าเอาเรื่องมันคนละชนิดคนละประเภทคนละอนามาเปรียบอย่างนี้เขาเรียกว่ากิยาสมาอัลฟาริกเปรียบแบบ
อื ม
<coughs> คนละเรื่องคนละราวคนละแง่คนละมุมอะไรนี้
ครับ
มันใช้ไม่ได้
อืม
มันใช้ไม่ได้
ครับ
เพราะงั้นไอการที่จะเอาอะไรมาเปรียบกับอะไรเนี่ยมันมีกฎเกณฑ์มันมีเงื่อนไขของมัน นะอย่างเรื่องของ อิบาดะห์เนี่ย เรื่องของอิบาดะห์เนี่ย
ครับ
มันคืออัต Tawheed เรื่องที่จะต้องยืนยันด้วยหลักฐานถามว่าเรื่องละหมาดเนี่ย
อืม
มันมีหลักฐานของมันหรือยัง
อืมก็มีแล้วในแต่ละเรื่องการปฏิบัติละหมาดอย่างนั้นอย่างนี้มีหมดแล้ว
เมื่อกี้เราบอกให้ฟังแล้วนะแม้กระทั่งเรื่องของการจัดซอฟนะ
ครับ
ใช้ให้ชิดแล้วก็ห้ามห่างมีหลักฐานหรือยัง
มีแล้ว
มันมีแล้ว แล้วเขาจะเอาอะไรมาเปรียบอะไรเพื่ออนุญาตให้ยืนห่างล่ะก็ในเมื่อหลักฐานห้ามยืนห่างมันมีอยู่
อืม ครับ
เราจะเอาอะไรมาเปรียบ
อืม ครับ
เปรียบเพื่อให้เปลี่ยนฮุกกลม ฮะ จะเอาอะไรไปเปรียบกับอะไร
อืม
เช่นเอาเรื่องการยืนห่าง <coughs> เอาไปเปรียบกับวิธีการละหมาดศอลาตุลคอฟ
ครับ
ละหมาดอันเนื่องมาจากความกลัวละหมาดในภาวะศึกสงครามเอ้า
ครับ ครับ
ถามว่าศอลาตุลคอฟเนี่ยเป็นบัญญัติศาสนาไหม
อืมก็เป็นสิอาจารย์
เป็นบัญญัติศาสนาและวิธีการเนี่ยทำอย่างไรก็ได้ใช่ไหม เวลาศอลาตุลคอฟไม่ใช่
อืม ครับ
วิธีการเนี่ยอัลลอฮ์บอกหลักการไว้ในอัลกุรอานวิธีการท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มาอธิบาย
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ท่านอิหม่ามอะห์มัดอิบนิฮัมบันบอกว่าศอลาตุลคอฟเนี่ยมีลักษณะวิธีการตามการปฏิบัติจากรายงานจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยอยู่ประมาณ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
6-7 บท
อืม
มันมีวิธีอย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
เราเอาวิธีอย่างอื่นได้ไหม
ไม่ได้แล้วสิ
ที่นอกเหนือจากวิธีที่นบีสอน
ก็คือมันมีตัวบทแล้วมันมีหลักฐานแล้วแล้วจะไปเอาอย่างอื่นมามันก็ไม่ซ้อนแล้วสิครับอาจารย์
เพราะงั้นมันมีวิธีอย่างที่นบีสอนนะศอลาตุลคอฟ
มีแล้ว
มีวิธีอย่างที่นบีสอนแล้วถามว่าวิธีไหนอ่ะ ให้ยืนห่าง
อืม
วิธีไหน
ไอ้หกเจ็ดบทเนี่ยมีวิธีแล้วก็ซอเฮียถูกต้องตามหลักการด้วย
แล้ววิธีไหนล่ะที่ให้ยืนห่าง
ไม่มีสักบทหนึ่งเลยอาจารย์
ไม่มีแล้วเอายืนห่างไปเปรียบกับศอลาตุลคอฟเพราะศอลาตุลคอฟแต่มันคือจากนบีวิธีการจากนบี
ครับ คือซอลาตุลครบ
แล้วถามว่าไอ้ยืนห่างเนี่ยมันวิธีใครที่เราจะเอาไปเปรียบไอ้นั่นน่ะฮะ
อืม
มันไปเปรียบตรงไหนอ่ะ ไม่ใช่ว่าศอลาตุลคอฟแล้วพอเกิดศึกภาวะสงครามแล้วจะละหมาดยังไงก็ได้
อืม
ให้ละหมาดวิธีใครวิธีมันไม่วิธีของนบีน่ะมีอยู่
ครับ
ใช่ป่ะ
ครับ
เพราะงั้นอย่างเนี้ย
เดี๋ยวพอพูดไปพูดมาก็เล่นลิ้นอีกนั่นมันคือซอลาตุลครบเนื่องจากความกลัวเนื่องจากมีสงครามแล้วโควิดมันไม่ใช่สงครามเป็นอย่างนั้นไปอีกมันก็วนไปอาจารย์เนี้ย
อ้าวแล้วก็เอาไปเปรียบทำไมอ่ะ
อืม
เอาไปเปรียบทำไมอ่ะเพราะว่าหลักฐานใช้ก็มีอยู่แล้วให้ชิดติดกันหลักฐานห้ามก็มีอยู่แล้ว
ครับ
ให้ชิดติดกัน มันก็อย่างนี้คือถ้าเราใช้หลักฐานอย่างนี้อ่ะนะโดยไม่เอาความเข้าใจตัวบทหลักฐานจากสลัฟอาจารย์รอชิดีนหายนะ
ครับ
ต่อไปนี่เราจะไปพูดอะไรกับใครเขาไม่ได้แล้ว
อืม
คนที่เขาจะทำบิดอะห์เขาจะทำอะไรเขาก็เอากุรอ่านหะดีษเนี่ยมาเป็นหลักฐานเขาก็ใช้กุรอ่านหะดีษย้ำกันอย่างนี้แหละแต่ถ้าวันนี้เรา
ครับ อืม
เรายำกุรอ่านหะดีษซะเองอะไรอย่างนี้แล้ววันหน้านี่เราจะไปสอนกับใครครับเหมือนอย่างกับคนที่เขาจัดเมาลิดอ่ะ
ครับ ครับ
เขามีหลักฐานจากหะดีษซอฮีฮ์นะนบีบวชวันจันทร์ซอฮีฮ์ไหม
ซอเฮียครับ
ซอฮีฮ์
แล้วเขาก็เอาบอกแล้วเขาก็บอกว่านี่แหละคือหลักฐานในการทำเมาลิดของเขา
<laughs> ใช่
จากหะดีษซอเฮียด้วยอ้าวเถียงสิถ้าไม่ใช่เนี่ย
ใช่ เพราะงั้นถ้าเราลากหลักฐานอย่างนี้ได้อะไปว่าเขาได้ยังไงล่ะเขาลากหลักฐานน่ะ
<laughs> ครับ ครับ
เขาก็ลากหลักฐานไอ้เราก็ลากหลักฐานไอ้เรากับเขาก็พอกันบาละตู
ครับ
ใช่ไหมล่ะ